ห้า แล้วก็ให้น้องมารับอีก
เออ ธรรมดา
ผมก็คุยกับ
ฮอดร้านช่างแล้วครับผม ช่างประจำเนาะ
อยากให้มันดังว่ามันอย่างอยู่บ่นะ
หูจักกัน
เพราะว่ามัน
ทางทางไลฟ์สดนั่นบ่
ครับ
เออ
ถ้าผมเปิดเบิ่งกับพักกระโดดแล้ว ผมก็อยู่นี่ซอยเก้าเจ็ดเนี่ย
ที่
อยู่ไกลๆกัน
เมื่อก่อนเลยครับ
บ่ คัน
คุณเลยจะถามทำไม
บ่ได้ไลฟ์แต่ที่แรก
เพราะถามผมชาติไปอยู่ แต่ผมก็ฮักกระโดดแล้ว
เอาทำทั้งหมดแบบนี้
ตอนนี้มันจักทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่าแล้ว
ที่ช่วงนี้ที่เป็นอย่างครับแต่นี่เมื่อมันมีด่านมันมีอย่างดอก
พอได้อยู่ดอกเนาะ
แต่อยู่
ครับผม หลังจากเอารถไปอู่เรียบร้อยครับกลับมาบ้านนะครับพี่น้องเพิ่นมาส่ง เอาละครับหลังจากเข้ามาฮอดบ้านนะครับ สี่หกทุ่มพอดีพี่น้องสี่หกทุ่มพอดี พอดี โอ้ย ไปงานเสียดำมา เป็นได เมื่อยบ่มื้อนี้
ไม่อะไร ยังมากลับมายัง
ไม่หดน้ำใส่กันมาเบิ่งกันได้ไหมล่ะ
กลับมายังไม่ให้มาเขามาหดน้ำอีกก็
ไม่ใช่นี่แม่ ใช่ล่ะ
อืม
หดต้นไม้ตัวต้นไม้มันบ่ได้กิน บ่ได้เด้นั่นเห็นบ่ คันบ่หดก็เป็นห่วงพี่น้อง
กลับมากับมาใส่เขาใส่แล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่
อีหยังก็
นี่มาใส่เขาหดน้ำยาอีกอ่ะ
ฝนฮะอย่าเหาะสิ โอ้โหเหาะก็เป็น
มันเมื่อยดิ
อย่าหดใส่ดอกมันหดโค่นมัน
เออบ่รู้แหละนะวินาทีนี้หดโลด
ดอกมันสีซ้ำ แล้วไม่นี่หดต้นไม้บ่เปลี่ยนทางเอาเบิดแม่นมั้ย
เอาพ่อใหญ่นี่แหม่
ค่อยทะนุถนอมได้ไหม เออ
สิบ่ได้ใส่อีกเว้ย
เพิ่นอวยหน้านี้เด้พี่น้องหน้าเพิ่นมัน <laughs> หน้าบ่มันจังไดเนาะสามชั่วโมงแหม่ถ้ารถอันยกมายกแหม่ เห็นบ่
สามขั้นพุ่น เดี๋ยวก็ว่าเคอร์ฟิวติดเคอร์ฟิวมาบ่ได้เพิ่นว่า
ยังสาม เออเป็นไงบัดนี้
โทรหาคันใหม่ได้
เออ
เหลือพันหนึ่ง
อืม
บาดนี้โทรมาอีก
อ่า
บอกว่าเอ้า
อืม
ผมมา แล้วพี่บอกอ้าวแล้วตกลงยังไง
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนหนึ่งกลุ่มเดียวกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวคนหนึ่งก็ว่าได้คนหนึ่งก็ว่าบ่ได้เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
เต จ้า
อ่ะแต่ตอนนี้ผมมาอยู่ตลาดมารวยนะแล้วครับพี่เราตกลงจะยังไงอ้าว
เต
ถ้าน้องมาถึงตรงนี้แล้วโอเค
อ่า
อ่าทางนู้นก็ยกเลิก <laughs> ไอ้หนึ่งพันบาทยกเลิก
อ่า อุ้ยที่รัก ที่รักใส่ชุดนี้เป็นแต่เฮ็ดรายการผีดีแท้
ที่รัก
คันเว้าเยินๆแหม
อย่าเว้าจังซ่านเขายังยานอยู่
คือแหม พี่น้องเว้าเยินๆแหม
พี่น้องครับ
รายการสืบวิญญาณ อู้เป็นตาย้านนี่เนาะ ว้าย
สิได้ซื้อแบตเตอรี่ดูยค่ารถโยกอีกค่าโน่นค่ะ
ใส่สูทดำเลย ล่ะพี่น้อง
รู้อย่างนี้ซื้อแบตเตอรี่ดีกว่าเนาะ
อ่า นั่นน่ะเสียหน่อยเสียยาก เสียยากเสียง่ายเสียมากเสียง่ายบอกเขาว่า
มันก็บอกเฮาเนาะ
โอ้ยมามือเมื่อยกลับมาเบิงพี่น้องครับบักทั่วมันก็กำลังสิเอ็น มันพยายามสิเป็นดอกอยู่เด้ ผมว่ามันสู่ความร้อนบ่ได้นะครับ นี่มันมันพอมันถือความร้อนกำลังสิเป็นนั้นมากน้อยเนี่ยนะ มันก็เหี่ยวลงเบิดกรอบเบิด นี่นี่นี่เขากำลังพยายามอยู่เด้พี่น้องนะ บ่แม่นบ่ดกเด้แต่ว่าพอสิเป็นหมากน้อยเนาะมันมันมันแห้งไปเลยเนาะ เห็นไหมโอ้ยหดกล่องซะเนาะ พี่นะพี่น้อง นี่นี่ คันเข้าหน้าฝนก็นี่ก็สิได้กินอยู่ดอก ไปเรื่อยๆเนาะ ต้นแค่ก็สูงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ท่วมหัวแล้วเด้อบัดนี้ พูดน่ะ ดอกชุดที่สองของเพิ่นดอกน้อย
ปลูก ปลูกข้าวปลูกแน่ปลูกจนมันไม่หมองสิลงแล้ว
กลับมาเมื่อยๆพี่น้องครับ อันนี้เฮ็ดข้างให้แล้ว กลับเมื่อเมื่อยๆก็อดสิหดบ่ได้เนาะเลียวตนศาสตร์มันฮ้อน นี่เฮ็ดข้างแล้วเด้อหกทั่วผ้าครับ ให้หมู่มาเฮ็ดให้ครับ ทีมเก่าละบ่าวเป้ นี่ได้ ได้ข้างเรียบร้อยแล้ว ขึ้นข้างแล้วเด้อ บักทั่วพราบักทั่วพรา ได้ยินว่าเขี้ยเพิ่นหลายเด้เพิ่นว่า อันนี้ก็ตัดไม้แต่งไม้งามว่านี่ เป็นพุ่มงามหลายเขี้ยอย่านั่ง เบิ่งยามมื้อคืนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ติพี่น้องเอ้ย เอาท่านตะวันออกดอกแล้วบัดนี้ ท่านตะวันหลงมา ท่านตะวัน หลงมาเอาแม่งเจาะ นี่พี่น้องครับมันพยายามเป็นดอกอยู่ดิ พูดน่ะ ว่ามันบ่ดกดิดกอยู่ พูดน่ะ พูดน่ะผักบุ้งพี่น้องเอ้ยเอาไปพัดเด้ออ้วยสวยอยู่พุ่น อืมพี่น้องครับแต่ว่าอัศจรรย์อันนึงบัดนี้ อัศจรรย์บักแตงไหมครับ มันมันรีผมไหมไหนไหม เนี่ยจังได้เฮ็ดโอนต้นอยู่บัดนี้แม่ นั่นไหม ป๊าดหน่วยบักใหญ่นึงบักแตงบ่เห็น จนสุกเบิด น่ะพี่น้อง ปล่อยโอนต้นอยู่ บักแตงสร้างเอาไว้ไปเฮ้อันตัวนี้ โอ้ยเบิ่งยามมื้อคืนบ่งามบัดนี้เนาะนี่พี่น้องเฮ็ดโอนต้นอยู่แหม โอ้เบิ่งอีกจักหน่อยเบิ่งอีกจักหน่อย พูดอ่ะ แฮงซูมแฮงไง ป๊า ด แสงมันบ่ได้เนาะพี่น้อง แสงบ่ได้ ตึ๊บ อืม เอาละครับพี่น้องฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วขอบคุณเด้อตอนไลฟ์สดทาง Facebook พี่น้องเป็นห่วงหลาย อาจิลาขอบคุณพี่น้องเนี่ย
ฮะ
ขอบคุณพี่น้องเพิ่นแน่พี่น้องเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง
จ้าพี่น้องเป็นห่วง
ที่เป็นห่วงเป็นใยดูสิโอ้
เอ
มัน้บังมันบังมาได้เด้นี่
ย มันงามอยู่ดอก
ยุงก็กัด
ยุงก็กัด
ข้างหน้าคุณน่ะคุณน่ะ
มันมักสีดำแน่มันไม่แหวกขาให้พี่น้องเบิ่งอยู่บัดนี้ โอ้
กระโปรงมันแหวก อืม
เราใส่ถุงน่องอยู่ดอก
มันเป็นกับมีกางเกงขาสั้นด้วย
โอ้ย เหรอ
อืมจ้ะ
ไม่ไม่กลัวคนเห็นอีปีเหรอ
เอออุ้ย เห็นอยู่บ่
<laughs>
ป้าก็สิตั้งใจเบิ่งกว่านั้นสิ
ไม่ไม่กลัวคนเห็นอีบิบ
มีแต่คุณนั่นแหละเห็นอ่ะ
<laughs> ปุ้ย บอกขึ้นเลย
<laughs>
โอ้ยบอกเลยหัว
โอ้ตายว่าแม่นสิเว้าจังสั้นมีแต่คุณน่ะล่ะตาสั้นลั่นสิว่า
โอ้ย
อ๋อ
ไป ขึ้นบ้านสองเท่า
โอ้ยยุงกัดนะ
ลูกกับบ่มี เบิ่งแย่งกันไป ซ้ำหอดมือ ไผไปก้อนได้เปรียบ บ่ได้จัดงานศพ
ที่รัก
โอ้ยบังยอดมัน
ที่รักต้องไปที่หลังนะ
พี่น้องบ่บ่
อ้าว
ป๊าดโอ้พี่น้องยอดอันนี้เมีย ทั่วผ้าทั่วผ้า เอาละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อหอดบาทหอดซองแล้วครับขอบคุณครับ สงสัยรถมัน
ขอบคุณทุกกำลังใจ
สงสัยรถมันมันว่าเขาบ่มีหยังสิถ่าย YouTube มันเลยหาเรื่องหาเล่าให้ถ่าย YouTube
มันก็บอกเขาล่วงหน้า
เอออ่ะขอบคุณครับ เอ็น เอ็น เอ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ